มาทำเมนูส่งท้ายปีกินอุ่นๆกันครับทุกคนพร้อมกับเคล็ดลับการทำสังขยาชาเขียวนะครับให้เนื้อเนียนมันวาวสวยแล้วก็หอมกะทิหอมชาเขียวมากๆเลยครับสูตรนี้พี่บิ๊กก็ฝากกดแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆให้ดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำชาเขียวก่อนเลยนะครับทุกคนใส่ผงใบชาเขียวลงไปหกช้อนโต๊ะนะครับลงไปในน้ำร้อนสี่ร้อยมิลลิลิตรครับผมคนให้ใบชาอมน้ำพักไว้สามนาทีเมื่อครบเวลาแล้วก็นำมากรองนะครับบีบเอาแต่น้ำชาเขียวให้ได้สามร้อยมิลลิลิตรครับผมใส่ไข่แดงของไข่ไก่ลงไปสามฟองนะครับน้ำตาลทรายขาวสองร้อยกรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชาครับผมจากนั้นก็ตีให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับใส่กะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีกล่องนี้ลงไปได้เลยครับทุกคนเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับปริมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรปริมาณเท่าเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือฝาแคปเข้ามานะครับแค่เปิดฝาแล้วก็เทออกมาแค่นั้นครับให้รสชาติ original ของกะทิเลยนะครับมีความขาวข้นหอมมันการันตีคุณภาพเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกเลยครับผมสูตรนี้ใช้อยู่ทั้งหมดสองกล่องครับตามด้วยน้ำชาเขียวที่ทำไว้นะครับนมข้นหวานสองร้อยมิลลิลิตรแป้งกวนไส้แปดช้อนโต๊ะจากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับผมนำมากรองสักหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะได้เนื้อเนียนๆนะครับผมต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับหลังจากเดือดจัดแล้วก็หลีกลับมาใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนตลอดนะครับถ้าเราไม่คนเนี่ยแป้งจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับผมให้ส่วนผสมร้อนแล้วก็เห็นรอยตะกร้อแบบนี้นะครับจากนั้นก็ยกมาข้างล่างได้เลยคนต่อนะครับผมเพื่อให้คลายความร้อนนะครับก็จะได้แล้วนะครับสังขยาชาเขียวเข้มข้นแบบนี้เลยครับทุกคนใครที่อยากทำเป็นไส้ขนมปังนะครับใช้มีดเจาะลงไปแบบนี้แล้วก็บีบสังขยาชาเขียวที่เราทำไว้ลงไปได้เลยครับบอกเลยครับว่าหอมกะทิหอมชาเขียวเข้ากันมากๆเลยครับสูตรนี้อย่าลืมไปจัดกะทิตราอร่อยดีแบบบิ๊กมาทำได้เลยครับผมมีหลากหลายขนาดทำได้ทั้งของหวานและก็ของคาวเลยครับ